ชีวิตมาซักผ้า มาซักผ้าหยอดเหรียญ ไฟก็บ่มี น้ำซ้ำ เครื่องก็พัง ซักผ้าหยอดเหรียญยังไง เหยียบไป ซักผ้าหยอดเหรียญยังไงให้มาปั่นด้วยกัน ถ้าพี่มาคนเดียวทำยังไงนี่
เออ อุ้ย เปียกหมดเลย กลับไม่ ไปไม่ได้ มันปั่นได้ไหมเนี่ย
พี่ไปทางโน้นสิ ไม่ มือน่ะไปทางโน้น หนูจะม้วนไปทางนี้แหม อ่ะ เออ สลับกันแหม มันถึงหมุนอันนี้แหม ซักผ้ายังไง มาซักเครื่อง หยอดเหรียญ 20 บาท โอ้ ยังไม่เสร็จ
อันนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
มันมีน้ำอยู่ มื้ออื่นมันสิแห้งบ่นี่สาว มื้ออื่นเฮาสิห่มจังได๋นี่
อันนี้
ตำนานซักผ้าหยอดเหรียญ เจ้าไปตาก โอ๊ย ฉันเหนื่อย เบิดไป ยังไม่แห้งเลยดิ ดูดู โอ้ย
ยิ่งกว่าซักมืออีก
อันนั้นล่ะเปียกไหม
อันนั้นก็ แต่ว่ามันเปียกน้อยกว่านี้
เออ
เดี๋ยวนะ ตั้งไว้ก่อน
ยังมีอีกอยู่บ่
เนี่ย แต่มันก็ อันนี้มันเป็นแบบนี้
มันก็เปียกอยู่นะ อันเนี้ยก็ต้องไปเอาทีละอันสิ ตำนานซักผ้าหยอดเหรียญ ซักอย่างเดียว บ่ปั่นแห้งให้สู คือตลกเงา มันบ่มี สู กูก็เมื่อยแต่
อันนี้ไม่ต้องละ
ราวดีๆ บ่มีบ่
บ่
ไป ซักผ้าหยอดเหรียญ เหมือนซักมือเองที่บ้าน ตำนานค่ะ ซักผ้าหยอดเหรียญ พื้นเปียกเบิดแม่สู พื้นเปียกเบิด ซักผ้าหยอดเหรียญให้ซักมือ